สำหรับเมนูที่ สาม ของการจัดการข้อมูลในฐานะของ Host Admin นะครับ ก็คือการตั้งค่าการใช้งานระบบ จะมีการตั้งค่าการใช้งานกับตั้งค่าข้อมูลโรงเรียนนะครับ สำหรับการตั้งค่าการใช้งานนะครับ ก็จะมีให้ตั้งเกี่ยวกับปพห้า ปพห้าจุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็อื่นๆนะครับ อย่างปพห้าเนี่ยก็สามารถเลือกได้ว่าจะเป็นการ คิดแบบฐานนิยมหรือว่าตามเกณฑ์นะครับ หรือว่าตัวคุณลักษณะนะครับ ก็สามารถเลือกได้นะครับ หรือว่าจำนวนข้อที่ใช้ประเมินเนี่ยนะครับ เนื่องจากว่าบางโรงเรียนก็อาจจะมีมากกว่า แปด ข้อนะครับ เราก็เลยทำเพิ่มข้อที่ เก้า ให้นะครับ ซึ่งก็ได้ทราบว่า บางโรงเรียนก็มีมากกว่านี้อีกนะครับ อันนี้ก็อยู่ในระหว่างที่ กำลังปรับปรุงอยู่นะครับ กำลังพัฒนาเพิ่มเติมนะครับ หรือในเรื่องของตัวชี้วัดนะครับ ก็ กรณีของ ชั้นประถมเนี่ยก็จะมีการ ประเมินเป็นรายปีใช่ไหมครับ ก็ จะมีให้เลือกนะครับว่าจะเอาคะแนนทั้งสองเทอมมารวมกันแล้วปัด หรือว่าจะไม่ปัดนะครับ หรือว่าปัดในแต่ละเทอมแล้วค่อยเอามารวมแล้วก็ปัดอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนการตั้งค่าข้อมูลโรงเรียนนะครับ ตอนนี้ก็ที่ทำได้ก็คือการใส่ตราสัญลักษณ์หรือว่าโลโก้ของโรงเรียนนะครับ ก็สามารถที่จะกดบวกนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือก ไฟล์นะครับ ที่เตรียมไว้นะครับ ผมขอเป็น ตราสพฐแล้วกันนะครับ แล้วก็กดบันทึกรูปภาพนะครับ เวลาที่ออกเอกสารนะครับ ก็ จะได้มีตราโรงเรียนนะครับ อยู่ในนั้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของการตั้งค่าพวกนี้นะครับเวลาตั้งค่าเสร็จแล้วอย่าลืมกดบันทึกด้วยนะครับ